เราต้องส่งงานเวิร์กพอยต์อีกเร็ว เร็วเดี๋ยวพี่ตาว่า
เขินต้องมันพูดอ่ะ
เร็วเร็ว
เอา
เออเปิดเลยเปิดเฮียกูเดียว
ก็เปิดเดี๋ยวก็อยู่เนี่ยอยู่ไหน
มาด้วยกัน
เปิดเลยเอาเร็วเร็วเร็ว
ตรงไหนตรงนี้ตรงนี้
เร็วเร็ว
คุยได้หลังกล้องไงเอาเลย
ฮะ
เอาเลย
เดี๋ยวคุณยืนตรงกลางยืนตรงกลางตรงนี้ครับ เออเดี๋ยวเชิญพี่ตั๊ดเดี๋ยวผมถือให้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเปิดคุยกับหน้ากล้องเปิดเป็น
ว่า มันจะมีวิธีการเปิดอยู่ อ่ะถอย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 ก่อนให้ให้เขาเปิดก่อน โอเค are you ready? อ๋อจะมีจะมีสอบได้นะอ่ะว่าเอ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 ว่าเอ
อะไรมึง อ่านะครับตอนนี้เราก็อยู่กับงานนะฮะเอองาน
อ่านดิอ่านดิข้างหลัง
งานอะไรนะ
อ่านดิอ่านดิ
สยาม Walking Street Fest นะฮะ
เฮ้ยมึงอ่านผิดเป้าสยามว่าเอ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 
อะไรอ่ะ สยาม
เฮ้ยอยากเล่นมากอ่ะ
เราอยู่ที่งานเขาเรียกว่าอะไรวะงานอะไร ไม่รู้มาตามบังเขามาบังชวนมาก็มา
ใครชวนมา
บังไม่ได้ชวนด้วยบังแค่บอกว่าพรุ่งนี้มีงาน ก็มาเลย
แล้วบอมอยู่ไหน
ไม่รู้
นี่คืองานอะไร
ออก ไม่รู้เป็นนี่งานชีตเขาเรียกงานชีตเราจะมาดูกันว่างานเนี้ยเป็นยังไงบ้าง
โอเคเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับที่งาน Walking สยาม Walking Street Fest ที่สยามสแควร์อย่าลืม Subscribe
อ่า
ให้พวกเราด้วยครับ อ่าตอนนี้ก็กำลังมึนอยู่ในงานอยู่ว่ากูจะเดินไปทางไหนดี
ไม่รู้
เออแบบเราจะเดินหาของเคยๆไงแบบที่งานคลิปก่อนๆแล้วแบบเราจะหาของ
อ่า ถูกต้อง
test ๆเราอะ
ใช่
แต่ว่ายังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเหมือนกันนะ
ใช่เพราะว่ายังไม่รู้ว่าเขาเขาอยู่ซอยไหน
มันไม่เจอเพราะไอ้เชี่ยนี่แหละด้วยเต้นอยู่นั่นแหละ
ไอ้นี่เหมือนไอ้นี่เลยนะ อะไรนะไอ้เหี้ยอ้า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 
ไม่รู้อะไรเลย
เดินมาไกลมากข้ามฝั่งมาจบตรงนู้น เดินมาอย่างไกลเลยข้ามฝั่งมา โอเคก็บรรยากาศก็ประมาณนี้แบบอารมณ์แบบคนเดินคนเดินเยอะอยู่นะ
มาเอาดิ เอาแล้วนะฮะแล้วเราและเราก็มาถึงแล้วนะฮะ
ยังไงคุณ
โดนเหรอจะโดนเหรอ
เออ
โดนอีก
ถามฝนก่อน
อะ อะไรดำๆเลนเลดโดนหมด โดนดีไซน์ได้ด้วยมึง
นั่นเองถามฝนก่อน
กูเก้าร้อยเก้าสิบอันก่อนที่มึงขายไปหกพัน เทียบเพิ่มราคาเลยสี่พันน้องเขาดิ เอาทั่วเหมือนกันเลย
เอาไปเดินกันสิ
เอารอมึงอะอยากเห็นมึงเสียตังค์
เอา เออเออ
มันเข้ากับร้านมึงดำๆเลดๆเทาๆขาวๆเออ
คุณก็ เนี่ยคุณก็โทรเลยเขาตอบช้า
ให้ส่งส่งหายอยู่แล้วก่อน
ยังไงยังไง
โทรเลย
มันแต่เตี้ยไปไงถ้ามันถ้ามันเตี้ยไปก็ก็ไม่เอามันนั่งไม่ได้
ไม่เตี้ยหรอก ไม่เตี้ยหรอก สวย ดีไซน์ดี
โอเคพี่เอาเอาตัวนี้
เอ้า
โอ้โหเรียบร้อย
อะไรอ่ะแค่ซื้อเก้าอี้แค่แค่ซื้อเก้าอี้
เอ้ยกูลืมบอกว่าร้านพี่เขาอ่าเป็นคนไอพี่เขาจบนอกมานี่เป็นหน่วย ยู เอส ดี นะ เก้าร้อยห้าสิบไอเก้าร้อยเก้าสิบเหรียญ
เก้าร้อยเก้าสิบเหรียญ
เท่าไหร่นะ
เอ๊ะโคมไฟด้วยเนี่ย
เก็บกูกลับอะไรเนี่ย
สองหมื่น
ไม่เอาไม่เอาได้แล้วพี่
สวยนะโคมไฟอ่ะ
จัดได้ครับจะ
โอ้โหเรียบร้อยครับโดนไปแล้วครับผมรู้ไหมทำไมในถึงไอถึงซื้อ เวลาเดินเดินอ่ะไม่มีที่นั่งก็นั่งซะโอ้โห
ก็แบกแบกไปนะเดินแบกไปเฮียเมื่อยตรงไหนก็วางแล้วก็นั่ง
แต่ถ้าไม่แบกอ่ะไม่เมื่อยนะ
ฉลาดมากไหนมึงยกให้เนี่ยหน่อย อ่ะถือไปเพื่อนเมื่อยตรงไหนก็นั่ง
อ่ะเดินเดินไปเดินดูเอาเมื่อยเมื่อยเมื่อย
โอเค
นั่งรอก่อน
นั่งนั่ง
ไม่กล้านั่งกูกลัวพัง
นั่งรอ นั่งรอพี่เนมนี่อยู่แล้วนั่งรอ
อันนี้นั่งก่อนดิ
เออนั่งก่อนนั่งก่อนเอ้ยนั่งดิ
เออ
เออนั่งรอก่อน
เปิดมาดับ
เอา
มาได้เลยครับ
ไอ้โห
สวัสดีครับโอ้โห
มาหาโดยเฉพาะเลย
โอ้มาหาโดยเฉพาะเลย
ใช่เหรอ
ไม่ได้เจอกันนาน
ใช่เพราะว่าไม่ได้เจอกันนานเพราะว่าถ้าอยู่ที่นู่นอ่ะราคาจะถูกกว่าที่นี่ อยากอุดหนุนก็เลยมาที่นี่อ่ะ
แล้วถ้าถ้ามาที่นี่ก็คือคือท่วมเลย
อ่าท่วมเลยอ่านี่คือร้านอะไรนี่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 ก่อน
เอ๊ะ
นี่บอกก่อนแนะนำตัวก่อนเลยครับผม
สวัสดีครับผมชื่อจะชื่อบอกชื่อเล่นเลยนะชื่อประดอเขาจะเรียกว่าบัดดอขายอยู่ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์โกดังหกชื่อร้านว่าแค้นสองซอ
ครับผม อ่า อ่าต้องต้องบอกว่าอันนี้คือน่าจะคุณเพราะว่าอยู่กับร้านมักยาคนเริ่มมาขายมากกว่านี้
มีแต่ฮาร์เลย์แล้วก็เสื้อทีมเน้นออเดอร์เน้นออเดอร์เน้นขายแต่ออเดอร์
เอาแล้ว อ๋อ
โอ้ได้ข่าวอยากได้แจ็คเก็ต
อ๋ออยากได้แจ็คเก็ตเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยว
แจ็คเก็ตก็มีแจ็คเก็ตก็มี
ผมมีแจ็คเก็ตคาฮาด้วย
เฮ้ยสวยนะ
นี่เท่าไหร่นี่เท่าไหร่ปะดอ
นี่
นะ นี่สองพัน
เดี๋ยวเอาไว้ใส่นู่นน่ะเจแปน
สองพัน รู้ว่านี่คืออะไรนี่คือแบบเดียวที่บิกกี้ใส่แต่คนละแบบกันอ่าที่บิกกี้ใส่เขาเรียกว่าอะไรนะปะดอ
ใช่จะ
อะอะไรวะ
สไตล์คูกิ
อ่าสไตล์คุกกี้
อ่าหรือว่าจะเรียกว่าคูกิสไตล์ก็ได้
อ่าใช่ คล้ายๆคล้ายๆ
สไตล์เดียวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกอดีเพกับมันเหรอ
แบบเดียวที่บิกกี้ใส่แต่คนละแบบกัน
แบบเดียวกับที่บิกกี้ใส่แต่คนละแบบกัน
เออว่ะกูพูดเลยวะ ไม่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 
พูดอะไรวะ
ไอ้ต้องเอาใหม่เอาใหม่มันต้อง
หมายความว่า
อ่ะไหนลองลอง
กูกูต้องพูดคำว่าคล้ายๆกับที่
อ่าอ่า
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
บิกกี้
อ่าเอาใหม่สามสองหนึ่งอ้าว
อ่ะให้เทค ไป
คล้ายๆกับที่บิกกี้โนโตเลียใส่
อ่า
แต่
แบบเดียวกันใช่ไหมแต่คนละแบบ
คล้ายๆแล้วกัน เออแต่คนละแบบ
ลองแล้วโดนแล้วเนี่ย
โอ้อากาศแม่งหนาวพอดีเลย ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยโคตรหนาวเลยวะ
ยืมใส่หน่อยนะปะทอยืมใส่กลับบ้านหน่อยนะ
หนาวเหงื่อหนาวเหงื่อแตกเลยนะ
หนาวเกิน เออ
ไอ้โจ้ไอ้โจ้เดี๋ยวเป็นฮิตตกแล้วมึง <laughs> เท่าไหร่ครับปดอ โอ้โหสองพัน
สองมามึงได้เป็นบิกกี้เลย
เออเอาที่กู
ไอ้นี่ทางของมึงโจ้
ซื้อ
ถ้าเกิดว่าอากาศมันหนาวกูว่าจะซื้ออยู่
อันนี้เสื้อมึงเลยทางของมึง
ไม่ใช่มึงเอาไปก่อน
เอาไปก่อน
เอาไปก่อนเดี๋ยวรอประเทศไทยหนาวเดี๋ยวมาซื้อ
เอาไปเลย
เอาไปเลย
ไม่เดี๋ยวรอประเทศไทยหิมะตกเดี๋ยวมาซื้อ
เอาไปเลย
เอาไปเลย
อ่ะมึงเอาดิเฮีย
ไม่เอาไม่ใช่ทางกู
โหนี่เท่นะเสื้อ NASCAR
อุ้ย
ใครเคยเห็นมั่งเสื้อ NASCAR นี่นักแข่งเลยมีผู้สนับสนุนเป็นแบบ
หาทางหาทางของมึงเลย
เฮ้ยโอ้โหเอ็มเอ็มสวยด้วย
เอ็ม แอนด์เอ็ม
โจ้ไอ้โจ้ ทางของมึง
นี่อย่างนี้ดีกว่านั้นหนาไม่พอ อันนี้หนากว่า
เฮ้ยไม่หนาวมากนะ
เหี้ยเกินเกินนะเว้ย
เอาดิไม่หาก็เอาดิจาน
เฮ้ยนี่ทางของมึงเลยโจ้เนี่ย
เฮ้ยจะสวย จะสวยจะสวย
เออ
เฮ้ยรู้เปล่านัดคา
ไอ้แบงค์เนี่ยทางของมึงเลย
นัด
ไอ้เหี้ยทางกูทั้งงานไหนสัตว์ไม่เดินไปไหนก็ทางกูทาง
นี่นี่ รู้เปล่าว่านัดคาถ้าในฮอลลีวูดเขาใส่กันนะรู้ว่าเรื่องอะไร
เรื่องอะไร
Mister and Missus
โจ้เรื่องอะไรนะวันนี้จะไปดูเรื่องอะไร
ไททานิกไททานิก
แต่ได้อีกแล้ว
Stay away
ไม่ซื้อวะทางของมึงเลยน่ะ
กูไม่ใช่นักแข่งรถว่ะ
ไอ้เหี้ยมึงขับฟอร์จูเนอร์อยู่ทุกวันบอกไม่ใช่นักแข่ง
เออ
เนี่ยทุกวันนี้ไอ้โจ้ไอ้
เออ
แค่แค่วาล์วเปิดโลกก็เปลี่ยนอะไรนะพี่ตั๊ดบอกอะ
โจ้สวย
โหสวยจริง
อุ้ยสวยตัวนี้
อุ้ยสวยเนี่ยเท่าไหร่ครับปดอ ไม่ใช่ร้านปดอครับต้น สองพัน
ไอ้ตั๊ด ไอ้เหี้ยมึงต้องซื้อแล้วทางของมึงเลย
ใส่ไม่ได้ถ้าใส่ได้กูซื้อแล้ว
มึงดู
นี่นี่นี่ใครมีแบบนี้นะแล้วผมใส่ได้นะ
อ่ะ
ราคาไม่เกินหมื่นนะผมซื้อหมดเลย
เฮ้ยจริงดิเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปหาเลย
จริง
จัดไป
ไอ้เหี้ย
ทำออเดอร์ให้ให้เนมทำให้
ไม่ก็โดน
เอางั้นเลยเหรอ
โดนลุงไปสามหมื่นห้าหมื่น
ห้าหมื่นนะลุงบอกเลยซัดกูอะ กูอยากได้มากอย่างเงี้ยอยากได้ตั้งแต่สมัยเด็กแก๊งแล้วอย่างเงี้ย
มึงก็ซื้อไปก่อนเผื่อตัวมึงเล็กลงอนาคต
ไอ้เหี้ยพูดเป็นต้นไม้เลยสัตว์พูดเป็นอันนี้เลยเบบี้คิตตันเลย
อุ้ยอยู่สี สีเขียวชอบด้วยดิใช่ป่ะโอ้โห เกิดมาเพื่อมึง
อุ้ยไอ้เหี้ยกูใส่ได้
เอาได้แต่ยี่ อะไรนะคาฮาร์ด
ไอ้ที่ร้านนี้เสื้อสีขาวเต็มเลยทางของมึงเลยเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว
ทางของมึงเลยเนี่ยมึงใส่เสื้อสีขาวเนี่ย
ไม่ใช่ละกูไม่ชอบเสื้อสีขาว เฮ้ยเฮ้ยอันนี้สวยว่ะ
เอาดิ
ไอ้ตาทางของมึงเลย
โอ้โห
โอ้ย
ทางของมึงเลย
เกิดมาเพื่อมึงตัวเนี้ย
เอาง่ายๆเอาง่ายๆใครที่ไม่มีแฟนหรือไม่มีครอบครัวใส่นี้ก็จะจะกลายเป็นคนอบอุ่นทันที
ตัวเนี้ยมันคือของมึงเลยทางของมึงเลย เอาเอาซื้อเลยซื้อเลยทางของมึงเลย
เคยได้ยินคำนี้ป่ะเสื้อมันเลือกเจ้าของ ใช่เลยตัวเนี้ย
ไม่เอา
เนี่ยเราก็ไปสาสีอ่ะกำลังมา
อย่างกับเนื้อคู่
ไอ้ตาไอ้
ไอ้โอ้ตัด
ถ่ายรูปถ่าย
ทางของมึง
Yes,
ไอ้ไอ้งี้ถ่ายรูปให้ถ่ายรูปให้
ไอ้ถ่ายรูปให้มันดูถ่ายรูปให้มันดู
ถ่ายรูปให้ดู
ผมด้วยเออเย็ดไม่อีมิเนมจาด อันนี้อีมิเนมร่างอ้วน อันนั้นอีมิเนมร่างผอม นี่นี่ร่างผอมนี่ร่างผอม
วันนี้ห่วงยางเหรอครับ
พุงกู
โอ้พอดีเลย
เอาโดน โดน
เอาไหนวะ กูอยากเห็นมีกระจกไหม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เออพอดีเลยเจ้า
ปลอมตัวได้อยู่นะ
ไอ้ที่กูอยากรู้เป็นยังไง
เดี๋ยวแค่อย่างเท่
ฮะ
เท่เลย
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยเอากล้องดีๆดิ
มันคือทางของมึง เป็นอะไรอ่ะ
นอน มันจะใส่ไปไหนได้วะ
ใส่ไปได้หมดถ้ามึงจะใส่อ่ะ
เที่ยวไง
เที่ยวไหน
เที่ยวห้างใส่ดูเดินห้างได้
จริงเหรอ
จริง
แล้วมึงไม่ซื้อ
ก็กูใส่ไม่ได้อ่ะ
ไอเนี้ย
ได้มีไซส์มึง
ตามซื้อเลยเดี๋ยวพาไปเดินเนี่ย
ไม่ไม่ไม่กูอยากรู้อ่ะ
มันมันไม่ใช่ทางของกู
อ่ะอยากพวกมึงเนี้ย ใส่ไอ้มึงซื้อใช่ไหม มึงใส่ไปไหน
ใส่เดินห้าง
เดินห้าง
ใส่ดูหนัง
ดูหนังเนี้ยนะ
โจ้ใส่ไปทำอะไร
ใส่มาขิงเพื่อน
ใส่ไป
อ่านี่เลยคำถามเป็นใส่ไปไหนอ่าอ่าอ่านี่เรื่องจริงอยากรู้
ไอ้อย่างเดียวเลยฮะ
อยากรู้เลย
ใส่อยู่บ้าน
แต่อยู่บ้าน
เพราะบ้านเราอากาศเมืองหนาว
ใส่นอนไงห้องแอร์
นอนห้องแอร์
เฮ้ยเราไปดูร้านอื่นกันต่อดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
มึงเดินเล่นเหรอพี่
เอ้าเบค เบคไหนวะ มาดูครับผมและเราก็มี
ตัด
บ้านคู่เรือนเคียง
นี่เสื้อสีขาวทางของมึงเลย ทางของมึงเลย
แมวเหมียว พอใจพวกมึงเลยไหม
นี่ทางของมึงเลย
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านของตลาด รถไฟศรีนครินทร์
ใช่
ก็บอกว่าตลาดรถไฟศรีนครินทร์เนี่ยคือแบบว่ารวมร้านดังๆอยู่เลยนะฮะ
เด็ก ไม่ว่าจะเป็นโซเดอะเวิร์สโตโซเดอะเวิร์สโตแล้วก็
และโซตัส และ
แล้วก็โซเดอะเวิลด์สโตร์
โซเดอะเวิร์สโตโซเดอะเวิร์สโต
และ และ
ใช่ครับ เป็นที่อะไร
และและนี่ก็คือเจ้าของร้านนะชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อแนทค่ะ
โอ้ชื่อแนทนะครับต้องบอกว่าไลฟ์สดด้วย
ไลฟ์สดด้วย
อ่าไหนไหน
Happy T-shirt Store
อ่าเรียบร้อยสองพัน
อ่าห้าร้อย
อันนี้สองพันเก็บแล้วนะ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
สองพันเหรอ
ต้องบอกว่าขนอะไรมาขายขนอะไรมาขาย
เออเสื้อน่ารักค่ะหมาแมว
อ๋อก็คือ
งานศิลปะอะไรอย่างงี้
นี่เหมือนมึงเลย อ่ะไหนถ้า
ตัวขาวเหมือนกันขาวเหมือนกัน
cover หน่อยนี่เขาทำหน้าอย่างนี้
อะไรอ่ะเป็นเหมือนซะแล้ว ร้านนี้ก็จะเน้นเน้นเป็นลายน่ารักน่ารักอ่าผู้หญิงชอบ
นี่ไงอย่างเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยทางของมึงเลย
กูไม่เคยเลี้ยงแมวเลยนะร้านนี้ก็จะเป็นแบบลายน่ารักน่ารักนะฮะผู้หญิงชอบเยอะซื้อแมวไปล่อเธอได้นะ
แต่ว่ามีร้านอยู่ในตลาดรถไฟเหมือนกัน
ใช่
โกดังสองห้องหก
โกดังสองห้องหก
ไอ้เหี้ยห้าร้อยเข้าโฆษณาเก่งห้าร้อย
ไปได้ ไปไปหน้าร้านได้ไหม ถ้า
ไปได้
ถ้าไปแล้วบอกว่ามาจาก Dogtez เป็นไง
ไล่กลับ
ไล่กลับเลย อะไรลูกโหลูกกูอยากได้จริงนะโอเคครับผม
อยากได้แมวอยากได้แมว
ยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูร้านอื่นก่อนนะฮะ
เออฝากด้วย ถึงไหมพี่
สบาย
โอ้น่ารักด้วยว่ะ
เอาทางของมึงไงโจ้
ทางของพี่เลยพี่โจ้
โจ้ มึงต้องซื้อแล้วแหละ
คือต้องเอา
อันนี้คือทางของมึงเลย
ต้องเอา
ใบนี้คือทางของมึง
ก็ต้องหยิบไป
สวย
นั่นแหละมันติคือทางของมึงเลย
เนี่ย เอาไปอะมึงซื้อหมวกได้ดีด้วย
เออเนี่ยเอาไว้ใส่ข้าว
ใจกิน
เท่าไหร่นะพี่ใบนี้เท่าไหร่นะครับ หกร้อยห้าสิบ
เฉพาะอันนี้นะ
สี่ร้อยแล้ว
เออก็นี้คืนไปดิ
เอออันนี้หกร้อยห้าสิบ
พี่ครับเอาแต่นี้ใส่ถุง
อะไรอ่ะ เอาไว้
เอ้า
ตัง
อ่าเรียบร้อย
เรียบร้อย
ทางของมึง
ตังมึงเลยนะถืออยู่
อ่าอันนี้ทางของพี่เลยครับ
เอาทางของมึงเหรอตา
หาหาหาอยู่อุ้ย
ใช่แต่ไม่
สวยสวย
จัสติน
ไม่ได้เลยหาเห็นเราไม่ได้แม่งต้องรูดไอ้เหี้ยไม่รู้เป็นโรค
เอาไปรูดไหนรูดเราดิ
อะไรอ่ะเอิร์ธ
เอาแล้วโดนแน่นอน
ถ้าได้ดูแบบนี้ล่ะก็ถ้าได้ดูแบบนี้ล่ะก็
ทาง
โอ้ยโจ้วันนี้
เอวเท่าไหร่นะพี่อันนี้
นี่ระดับมหาเศรษฐีเอาเงินมาห้าร้อยเดือน
สองตัวพี่
ทางของมึง
สองตัวรถอีกป่ะ
คนละเจ้ากันนะ
ไม่ใช่ของผมนี่ อ๋อ เก้าร้อยห้าสิบ
อันนี้เท่าไหร่นะพี่ หกห้า
เอาแล้วช็อปกันยับอย่างเงี้ยซื้อได้คือมัน one of one นะครับแบบว่าอารมณ์แบบมีตัวเดียวในโลกอะไรประมาณนั้น อาจจะเป็นแบบมีตัวเดียวในโลกก็ได้นะใช่ปะ เพราะว่าเขา custom มาอีกทีนึง
นี่ครับเรียบร้อยโดนกันมาแล้วครับคนละหยิบสองหยิบไอ้เนี่ยไม่โดนคนเดียวเหรอ
โดนโดนโดนกูโดน
โดนเลยโดนแกล้ง
เออโดนแกล้ง
ไม่เอาเหรอ จบแล้ว
ลูกกูยังโดนเลยอ่ะ
ไอ้ตาสเวตเตอร์
ไม่ใช่ทางของมึงกูบอกมึงก่อน
เอามึงก่อนเหรอ
แขวนไปเลย
นี่นี่นี่ดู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 
เสื้อนี่ไง
เป็นแนวเขาเรียกว่าอะไรวะเอิร์ธแนวนะ military แนวแบบ
ใส่เดินป่าก็ได้
ใส่เดินป่าอะไรเงี้ยเนาะกำลังฮิตโอ้โหเนี่ย ย่อหัวเทียนเลย อันนี้น่าจะเป็นแบบเสื้อเสื้อแบบช่างแบบญี่ปุ่นนะนะ เออมันกดถ่ายปะเนี่ย สวยนะ สีนี้สวยนะเว้ย
ไม่ชอบผ้า
โอ้โหปลาตาว่ะ
ไอ้นี่ด้วย
ปลาตาโกเนียไง
ทีมงาน Dogtez Dogtez
สวัสดีครับอันนี้เท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้เหรอตัวนี้ผมให้ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ
เป็นเดสก์ท็อป Dogtez
เข้าไหม
กูไม่รู้จะใส่ไปไหนไงเนี่ย อ่ะฝากแขวนด้วย
สวยสวย
โอเคนะครับ ก็วันนี้พวกเราก็ ครบแล้วเดิน นี่ฮะได้ของติดไม้ติดมือกันมาครับผม ไปแล้ว โอเค
ขายไปแล้วครับเดินออกมาก็ขายต่อเลย
ก็ อันนี้เป็นงานนี้เนี่ยรู้สึกจะจัดมาหลายครั้งแล้วเนาะ
แต่ว่าผมมองว่า
ใช่ไหม
โอเคดีเยี่ยม
ดีมีของให้ซื้อแล้วก็มันจะมีโซนเนี่ยถ้าหันไปหันไปดูหันไปดู
แล้วก็จะมีโซนพุทธัก
โอ้ทางข้างใน
นี่อ่า
แล้วก็มีประกวดแข่งเต้น
Cover dance
cover dance
มีคอสเพลย์ด้วย
อ๋อ
อ่า
ยังไงอ่ะวะเอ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 ะเรียกว่าเอะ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 
นะเมื่อกี้
อะไรอ่ะก็ประมาณนี้แต่ว่าร้านเอาพูดตรงอาจจะไม่เยอะเท่าที่ไอ้เท่าเท่าที่เราคิดไว้
ประมาณนี้ เหมือนที่คิดไว้
เพราะว่าเราก็ไม่รู้เรื่องด้วยเนาะเขาแค่บอกว่ามีงานเราก็กระหายงานเหลือเกิน
แต่เหมือนเป็นร้านที่คัดคัดมาแล้วนะเป็นร้านที่คัดแบบของดีมาแล้วเออ
อ่า อ่า เฮ้ยแต่ เฮ้ยเดือนนี้เดือนอะไรนะ
เดือนกันยา
พฤษภาอะ พฤษภาแต่คลิปต่อไปนะฮะจะเป็นอะไรรู้ไหมจะเป็นงานที่มีแต่วินเทจละอ่า
ยัง
ติดตามไปได้เลย วินเทจไม่มีวันตาย
เจอวินเทจเดี๋ยวมันใจ
ไม่แต่เราชัวร์วันที่หรือเปล่า
เดี๋ยวมันใจ
เราชัวร์วันที่หรือเปล่า
เดี๋ยวมันใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมิถุนาหรือกรกฎา
กรกฎาเดือนหน้าแล้ว
เดือนหน้ามิถุนา
คลิปน่าจะออกกรก
เดือนหน้ามิถุนา
เดือนหน้ามิถุนาเนี่ย
ฎา
เอาอีกแล้ว
พฤษภา
จำผิดวันอีกแล้ว ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับแต่งานใหญ่ๆปีนี้ผมว่าน่าจะมีอันนี้
ครับ
อีกงานหนึ่งวินเทจ
ที่ไหน
ไม่มีวันตาย อี พี สามจุดห้าฝากไว้ด้วยเดือนกรกฎาคมสองสามมั้งวันเสาร์อาทิตย์
อ๋อโอเค โอเคก็วันนี้เดี๋ยวขอขอพวกเราขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปเดินก่อน
โอเค อ่ายังไงถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe
ครับ ครับผม
แล้วพบกันใหม่กับ
เนาะ
Dogtez
Channel Fuck You Beast
พี่โก้ พี่โก้
เมาเมาเมา
นี่ทุกคนเข้าลาทีมึงหมดละ
เฮ้ยเฮ้ยเข้าด้วยเนี่ย
รับที่ ยาวอ่อนเซนเซ ยาวอ่อนเซนเซ วะเอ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 ะวะเอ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 ะ
เด็กมันด่าแล้วก็มันด่าแล้วล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยยิ้มไหม
แอบยิ้มชอบ
เฮ้ย
เอาว่าเอาว่าเอ๊ะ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 
ชอบนะ
เดี๋ยวดูด้วยเร็วโอ้โหท่านห้ามไม่ไหว